มีทูยูวันทำดีให้โลกดู รายการที่จะสร้างจิตสำนึกเล็ก ๆ เพื่อประโยชน์ส่วนรวม ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เราจะตามมานำเสนอเรื่องดีๆ ให้คุณได้ดู เรื่องที่จะนำเสนอในวันนี้ สืบเนื่องมาจากโครงการกดไลค์ให้ครบ100เป็นโครงการที่สร้างจิตสำนึกเล็ก ๆ เพื่อประโยชน์ส่วนรวมในองค์กร เป็นกิจกรรมดีๆน่ารักน่ารักของหน่วยงานประชาสัมพันธ์ ใครหรือหน่วยงานไหนทำได้ รับป้ายกดไลค์ให้ครบ100และของสัมมนาคุณเป็นที่ระลึก หน่วยงานแรกในวันนี้ คือหน่วยทำแผลฉีดยา มีทูยูวันคือ ปิดไฟ ปิดแอร์ ปิดคอมพิวเตอร์บางเครื่องที่ไม่ใช้งาน บางช่วงเวลา ปิดพัดลมสลับตัว รายละเอียดจะเป็นแบบไหน จริงหรือไม่ เราลองไปถามหน่วยงานนี้กันดูดีกว่าว่าเป็นอย่างไร
คลินิกทำแผลฉีดยานะคะ เราก็ได้ร่วมโครงการกดไลค์ให้ครบร้อยประหยัดพลังงานนะคะ ค่ะสำหรับคลินิกเรานะคะ เราก็มีแนวทางในการที่จะประหยัดพลังงาน โดยการที่เรามีไฟ 2 ระบบนะคะ ก็คือไฟให้แสงสว่าง แล้วก็ไฟให้แสงสว่างเวลาทำหัตถการนะคะ อย่างเช่น เวลาเราทำหัตถการเราก็เปิด แต่ช่วงที่ไม่มีคนไข้ไม่มีหัตถการเราก็จะปิดเพื่อไปประหยัดนะคะ แล้วก็เราจะมีปลั๊กไฟที่จะบ่งบอกว่าถ้าไม่มีคนไข้หรือเราจะประหยัดเราจะกดสวิตช์ไหนมีไฟสลับตัวนะคะ อันนี้ที่เราทำอยู่ก็คือทั้งระบบไฟและก็ระบบพัดลม รวมทั้งแอร์ด้วยนะคะ ถ้าแต่เป็นส่วนใหญ่แล้วของเราจะมีคนไข้เข้ามาตลอดนะคะ ก็จะเป็นช่วงบ่ายๆเย็นๆซะมากกว่านะคะ ที่เราจะได้ทำในวันที่มีคนไข้น้อยมีพลังงานน้อยเช่นวันอังคารหรือวันศุกร์นะคะ ส่วนวันอื่นๆนี่ก็ส่วนใหญ่จะประหยัดแอร์ได้น้อยกว่านี้นะคะ
แล้วเริ่มโครงการประหยัดพลังงานแบบนี้มานานหรือยังครับ
เราก็เริ่มทำกันมานานแล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้จริงจังมาก แต่พอเห็นโครงการนี้เราเห็นประโยชน์ แล้วก็เรารู้ว่าพลังงานเริ่มจะมีอะไรนะน้อยลงเรื่อยๆ เราก็คิดว่ามันมีความจำเป็น แล้วก็คลินิกเราก็พอจะมีโอกาสที่จะได้ทำได้ร่วมโครงการนี้อะค่ะ ก็เลยคิดว่ามันก็สำคัญ
แล้วบุคลากรในหน่วยงานให้ความร่วมมือกันขนาดไหนล่ะครับเนี่ย
ให้ความร่วมมือดีมากค่ะเขาทำมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะคะ แล้วก็ทุกคนก็เห็นประโยชน์ร่วมกันนะคะ ก็เลยช่วยกันโดยที่มีการเขียนติดป้ายติดอะไรไว้ตามปลั๊กไฟต่างๆ ทุกคนก็เลยสะดวกในการที่จะร่วมกันประหยัด
แบบนี้แล้วลองแนะนำให้หน่วยงานอื่นๆ มาลองมีทูยูวันกันบ้างสิครับ พี่พยาบาล
คิดว่าทุกหน่วยงานก็สามารถที่จะช่วยประหยัดได้นะคะ ให้เรามาลองดูกันว่าให้เรามาทบทวนดูว่าตรงจุดไหนบ้างที่เราไม่ได้ใช้งานที่เราสามารถที่จะประหยัดได้บ้าง อย่างเช่นถ้าเป็นห้องตรวจในช่วงที่หมอพักเราก็อาจจะปิดไว้แต่ว่าพอหมอเริ่มจะมาก็อาจจะเปิดให้หมอก่อนสัก10 นาทีหรือ15 นาทีก่อนที่หมอจะเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีโอกาสที่จะได้ ร่วมโครงการที่จะประหยัดไฟได้เหมือนกันนะคะ
ทางรายการมีทูยูวันขอตบมือดังๆให้กับหน่วยงานทำแผลฉีดยาด้วยนะครับ เรื่องที่ 2 ยังอยู่ในโครงการกดไลค์ให้ครบ100จากหน่วยงานนโยบายและแผนมีทูยูวันคือปิดไฟปิดแอร์ปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ในบางช่วงเวลาที่ไม่ใช้งานเช่นตอนเที่ยงเปิดม่านกรองแสงในตอนเที่ยงเพื่อใช้ความสว่างจากธรรมชาติให้มากที่สุดปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศที่ 25 องศาเซลเซียสเวียนเอกสารทางอีเมลและ e-doc แทนการถ่ายเอกสารหลายๆชุดไม่เสียบปลั๊กกระติกน้ำร้อนตลอดเวลาโดยเสียบปลั๊กไฟ2ช่วงเวลาคือตอนเช้าและตอนบ่าย ส่วนจะจริงแท้สักแค่ไหนเราลองไปถามรายละเอียดกันเลยนะครับ
วิธีการประหยัดพลังงานของหน่วยงานนะคะ ก็มีหลาย ๆ อย่างด้วยกัน ซึ่งพวกเราเนี่ยทำเป็นกิจวัตรประจำวันกันอยู่แล้วนะคะ เช่นการปิดไฟ ปิดแอร์ตอนเที่ยงนะคะ หลังจากที่พวกเราไปทานข้าวกันก็ปิดไฟปิดแอร์ไว้ แล้วก็ในตอนเช้าที่เราจะมาทำงานนี้ก็คือเราจะยังไม่เปิดแอร์นะคะ เราจะเปิดประมาณช่วง9 โมง แต่ว่าเหมือนถ้าอากาศฝนตกอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเปิดแอร์ตอนที่ช่วงร้อนจริง ๆ หรือก็จะไม่พยายามเปิดแอร์ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ ในตอนเที่ยงเนี่ยตอนที่เรารับประทานอาหารเนี่ยเราก็จะปิดไฟปิดแอร์แล้วก็เราจะเปิดมู่ลี่เพื่อให้แสงสว่างเข้ามานะคะลดการเปิดไฟค่ะ แล้วก็ในส่วนของปกติแล้วในหน่วยงานเนี่ยจะมีกระติกน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ตอนเที่ยงเนี่ยเราจะเปิด วันละ2 ครั้งนะคะ ในส่วนของตอนเช้า แล้วก็ตอนเที่ยงเราก็จะ ถอดปลั๊กไฟออกนะคะ แล้วก็ในช่วงตอนบ่ายก็คือเราจะเปิดบ้างไม่เปิดบ้างแล้วแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยเปิดนะคะ
แล้วหน่วยงานนี้เริ่มทำโครงการนี้กันมานานหรือยังครับ
โครงการนี้เริ่มมานานก็ปกติแล้วโครงการเนี้ย เพิ่งสมัครไปแต่ว่าในส่วนของการปฏิบัติเนี่ยเราก็ทำเป็นประจำวันอยู่แล้วอะค่ะ ก็คือหัวหน้าก็ให้การสนับสนุนในส่วนตรงนี้ด้วย ก็คือมันจะควบคู่ระหว่างการทำ5 สออะไรเงี้ยค่ะ
แล้วคนในหน่วยงานให้ความร่วมมือกันอย่างไรบ้างครับพี่
ความร่วมมือในหน่วยงานนี้ก็คือทุกคนให้ความร่วมมือดีมากอะค่ะ ก็มีอะไรที่ เป็นจุดเด่นหรือว่าอะไรที่มีที่ลักษณะที่ดีก็จะมาเผยแพร่กันในหน่วยงานอะไรเงี้ยค่ะ อยากจะให้หน่วยงาน อื่นๆนะคะ ช่วยกันประหยัดพลังงานนะคะ เพราะว่ามันเป็นเราสามารถนำกลับไปใช้ที่บ้านได้อะไรเงี้ยค่ะ
รู้แบบนี้แล้วอย่าลืมทำมีทูยูวันสร้างจิตสำนึกเล็กๆเพื่อประโยชน์ส่วนรวมกันนะครับ ติดตามชมรายการย้อนหลังได้ทางช่องเม็ดทีวีเคเบิลทีวีเพื่อชาวคณะแพทยศาสตร์หรือติดตามได้ทางเว็บไซต์รายการมีทูยูวันในตอนหน้าจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นต้องขอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย